ก็พบกับผมนะฮะจ่าพันธ์เกมเมอร์นะครับก็เป็น YouTube ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าจ่าพันธ์เกมเมอร์นะก็จะเป็นการเล่นเกม Call of Duty ครับในช่วงนี้นะฮะ ซึ่งจ่าพันธ์เกมเมอร์ก็อายุใกล้จะ50แล้วนะครับ <laughs> หลายๆท่านอาจจะรู้จักหลายท่านอาจไม่รู้จักนะครับ ก็ มาเล่นด้วยกันได้ฮะสนุกนะ ID ก็คือ วิโรจน์001นะฮะ WIVROT นะฮะ001นะครับ เป็น ID นะฮะแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับ เล่นด้วยกันได้นะ PlayStation 4 นะครับ จอยนะครับใช้จอยเล่น ก็ฝึกมานานนะสำหรับจอยเล่น Battlefield 1 Battlefield 5 มานาน พอมาเล่น Call of Duty ปุ๊บเนี่ยก็ติดฮะแล้วก็ไม่ได้กลับมาเล่น Battlefield อีกเลยนะฮะ ก็สิงอยู่นี่นะครับ คลั่งไคล้ขนาดถึงกับไปเอาพวก figure นี่มาเต็มเลยนะฮะขยับได้ทุกจุดนะครับช่วงนี้เป็นของ จอยทอยนะฮะงานของ ฮ่องกงนะฮะงานแท้นะครับ ชุดหนึ่งมี5ตัวนะฮะชุดหนึ่งมี5ตัว5ตัวก็ตก 2,000 กว่าประมาณ 2,500 ถึง 2,300 นะ ผมไปหาซื้อกันดูนะครับ ชุดหนึ่งมี5ตัวนะครับ ผมได้มาทั้งหมด5ชุด ขายแดกไปแล้ว3นะเหลือ2ชุดนี้ชอบมากเลยเก็บไว้นะครับ ชุดนี้มันสวยดีนะดูดิครับ เลยเก็บไว้นะครับ ใครที่ชอบเล่น Call of Duty ก็มาเจอกันได้นะครับ stream ทุกวันนะ stream ประมาณเนี้ย เที่ยงนะฮะแล้วก็ไป stream อีกทีก็ 2-3 ทุ่มนะฮะยาวไปถึงตี 1เลยนะครับ ก็มาเจอกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้นะครับ bye ครับผม Call of Duty มาจริงๆนะ Warzone